ค่ะ เราก็จะมาวันนี้เราจะมาทำขนมปังกันนะคะ ขนมปังที่เราจะทำวันนี้นะคะ สูตรเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่เขาเรียกเราเราเองนะคะ เรียกว่าสูตรครอบจักรวาล คือมันสามารถเอาไปห่อไส้ข้าวไส้หวานไส้อะไรได้ทุกไส้เลย หรือจะทำเป็นขนมปังเปล่าๆอบมาทานกับนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวลงสูตรให้ท้ายๆคลิปนะคะ มาดูวัตถุดิบกันที่เราจะใช้วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากแป้งนะคะ แป้งขนมปังนะคะ ยีสต์นะคะ เกลือนะคะ น้ำตาล หางนมผงหรือนมนมนมผงพองมันเนยนะนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียก skim milk นะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เนย วัตถุดิบทุกอย่างจะต้องเป็นวัตถุดิบที่อุณหภูมิห้องนะคะ จะไม่มีความเย็นนะคะ วัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ เขาช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ ใส่ไปเพื่ออะไรเนี่ย เราจะมีคลิปนะคะก่อนหน้านี้คือคลิปแนะนำวัตถุดิบนะคะ แล้วก็การทำงานของวัตถุดิบแต่ละชนิดว่าเป็นอะไรใช้เพื่ออะไรใส่ทำไมนะคะ โอเค อันนี้เราเน้นที่เกลือนะคะ เกลือนี่ก็คือต้องเป็นเกลือที่ไม่เสริมไอโอดีนอย่างปรุงทิพย์อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนเกลืออื่นใช้ได้หมดเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นการนวดขนมปังแบบหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนเดียว หมายถึงว่าการผสมนะคะ การผสมแป้งแบบหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนเดียว เพราะว่าในอากาศปกติอย่างเมืองไทยเนี่ยผสมแบบขั้นตอนเดียวโอเคแล้ว แต่ในช่วงที่ฤดูหนาวบ้านเราอยู่ที่อากาศเย็นๆ หรือในวันที่ฝนตกหนักอากาศเย็นเราอยากที่จะทำขนมปัง แต่ว่ากลัวขนมปังนวดไม่ขึ้นนะคะ เราก็จะใช้วิธีกระตุ้นยีสต์ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการผสมแป้งแบบสองขั้นตอน อันนั้นเราทำคลิปไปแล้วนะคะ ลงให้ไปแล้ว เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะ แต่ถ้าใน อากาศปกติอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยสามสิบกว่าองศาอย่างเงี้ยเราสามารถขั้นตอนเดียวได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเกลือกับยีสต์เนี่ยเขาไม่ถูกกันนะคะ เราจะไม่ให้เขาโดนกันโดยตรงนะ โดนกันโดยตรงไม่ได้นะคะ ต้องใส่เกลือลงไปก่อน ลงไป คราวนี้เราก็จะคน คนให้เกลือกับแป้งเนี่ยเข้ากัน คือเราจะไม่ให้เกลือกับยีสต์โดนกันโดยตรงนะคะ คนไปเลยให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่ยีสต์นะคะ ไว้ตรงมุมนี้ น้ำตาลเป็นอาหารของยีสต์นะคะ วางข้างๆกัน skim milk หรือ นมผงพองมันเนย ใส่ไว้ฝั่งตรงข้าม นะคะ ต่อไปเป็นของเหลวนะคะ วันนี้ของเหลวคือน้ำ ไขมันนะคะ เราใช้เนย เนยจืดนี่แหละ แต่ว่าจะใส่หลังสุดนะคะ คือ ไม่ว่าเราจะนวดขนมปังเนี่ยนะคะ ด้วยมือหรือด้วยเครื่องนะคะ ไขมันต้องใส่เป็นอย่างสุดท้ายค่ะ เราจะต้องผสมกันทั้งหมดนี่นะคะ ให้ยีสต์มันทำงานไปได้นิดนึงก่อนนะคะ ยีสต์ทำงานร่วมกับแป้งสาลีนะคะ แล้ว นวดนิดนึงให้มันเริ่มกลายเป็นกลูเตนก่อน เริ่มสร้างกลูเตนก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ไขมันลงไป เพราะว่าถ้าเราใส่ไขมันลงไปเลยเนี่ย ตัวไขมันเนี่ยมันจะไปเคลือบผิวแป้งนะคะ ทำให้ยีสต์ทำงานได้ช้าลงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกระตุ้นให้ยีสต์เขาทำงานนิดนึงก่อน แล้วถึงจะมาใส่ไขมันนะคะ โอเค ใส่ของเหลวลงไป ผสมค่ะ คน คนไปเรื่อยๆค่ะ ผสมให้เข้ากัน จนมันหมดฝุ่นแป้งนะคะ เราก็ใช้ scraper ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนมาเป็นใช้มือได้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้ scraper ไปก่อน บีเข้าไปนะคะ ถ้า scraper มันไปไม่ไหวแล้วเราก็ใช้มือก็ได้ค่ะ เราจะต้องนวดเขานะคะ ให้ฝุ่นแป้งเนี่ยไม่มีแล้วเข้าไปในเนื้อของโดเป็นก้อนด้วยกันหมดนะคะ ไม่ให้มีฝุ่นแป้ง จากนั้นเราถึงจะใส่ไขมันเนาะ นะคะ ไม่มีฝุ่นแป้งแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาข้างนอก การนวดขนมปังด้วยมือนะคะ เราจะใช้เวลาในการนวดเนี่ยนะคะ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่โดยรวมไม่เกิน สิบสอง นาที เพราะฉะนั้นการนวดเนี่ยนะคะ เฉพาะนวดอย่างเงี้ยจะไม่เกิน แปด นาที วันนี้เราอาจจะ เจ็ด หกถึงแปด นาทีเนี่ยนะคะ แต่วันนี้เราจะอาจนวดไปถึง แปด นาที เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหยุดอธิบายด้วย มันก็จะเสียเวลาตรงนั้นไปนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีฝุ่นแป้งละ เราก็จะใส่ไขมันค่ะ ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ลงไปเลย อุช เอาหมดเนาะ แล้วก็พับไว้ ให้เนยเขาอยู่ตรงกลาง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หันกลับมา ทีนี้เวลาดึงนะคะ เราจะเริ่มแล้วนะ เราเอาหกนาทีก่อนนะคะ เวลาดึงเนี่ยนะคะ เราจะไม่ถูไปยาวๆนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ เดี๋ยวกลูเตนขาดค่ะ เพราะว่าถ้ากลูเตนขาดปุ๊บเนี่ย ขนมปังเนื้อขนมปังเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะพยายามทำให้แป้งเนี่ยขาดน้อยที่สุดนะคะ เราก็ค่อยๆ เท่านี้ก็พอค่ะ ไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่ต้องดึงไปยาวๆอย่างนี้นะคะ นวดจนไขมันเนี่ยนะคะมันซึมเข้าไปใน ตัวแป้งโดแล้วเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีมันไม่แยกกันอย่างนี้แล้วนะคะเราถึงจะ มา ฟาดทำการฟาดนะคะเพื่อกระตุ้น นะคะ ไอ้ที่มันติดเนี่ยก็ขูดมาค่ะ นะคะมันจะก็เริ่มดีขึ้นพยายามอย่าให้เขาขาดเยอะนะคะ ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่แบบอย่าให้ขาดเยอะ ต้องระวังนะคะ การนวดขนมปังด้วยมือเนี่ยไม่ได้ใช่เรื่องยากนะคะง่ายๆถ้าเรานวดถูกวิธีนะคะ บางคนนวดแบบโอ้โหทำไมนวดเรานวดเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งฟาดแรงๆทำไมมันยังไม่เนียนสักทีอันนั้นเขาเรียกว่า over knead นะคะก็คือคุณนวดนานเกินไปแล้วนวดแรงเกินไปแล้ว แล้วก็ใช้เวลานานเกินไปแล้วนะคะมันก็เลยทำให้มันโอเวอร์ไปแล้ว นะคะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ใช้มือ อุ้งมือนะคะอุ้งมือไถไปค่ะนะคะไถไป นะคะเขาก็จะเริ่มเนียนเข้ากันเรื่อยๆ จนไม่มีไขมันแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฟาดนะคะ เราจะใช้ สามหรือสี่นิ้วนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยต้องชี้ออกไปข้างนอกเสมอนะคะห้ามโดน ตัวโดเด็ดขาดถ้าสามนิ้วก็คืออยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะแต่มันน่าจะยากสำหรับคนที่มือใหม่ก็ใช้สี่ไปเลยนะคะง่ายดีจับอย่างนี้ค่ะจับให้เขาห้อยลงมาอย่างนี้นะคะนี่คือหลังมือของเราเขาจะห้อยลงมาอย่างนี้นะคะนิ้วโป้งไม่โดนโดนะคะชี้ออกไปข้างนอกเสมอแล้วก็ฟาดค่ะ นะคะ ฟาดเวลาเราฟาดเห็นไหมคะตรงเนี้ยเราก็จะม้วนเขาให้มันลงมาอยู่ข้างล่าง เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อกันพอดีเลยเราก็สอดนิ้วเข้าไปสี่นิ้วจับอย่างนี้ ฟาดต่อ พลิก สอดเข้าไป ฟาดต่อ สอดเข้าไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะฟาดไม่ไป เพราะว่าทำไมถึงฟาดไม่ไปกลูเตนมันทำงานเยอะเกินไปแล้วเหมือนเราอะค่ะเวลาเรากระโดดเชือกอยู่อย่างเงี้ยพอเรากระโดดกระโดดกระโดดเราจะเหนื่อยใช่ไหมเราก็ต้องหยุดพักกลูเตนก็เช่นกันค่ะนวดไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเขาจะ เกิดอาการแบบ ทำงานมากเกินไปแล้วเราก็จะต้องมา คลายกลูเตนนะคะคลึงเพื่อให้คลายกลูเตนเป็นการคลึง V เขาเรียก V shape นะคะแต่ตอนนี้ยังนวดได้อยู่เราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ มาไปเรื่อยๆค่ะ นะคะพอเราฟาดเข้าไปเรื่อยๆฟาดไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะเริ่มเนียนเห็นไหมคะตัวแป้งก็จะเริ่มเนียนทีนี้พอฟาดไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะกลูเตนมันเริ่มทำงานเยอะแล้วมันจะเกิดอาการฟาดไม่ไปค่ะฟาดไม่ไปก็คือฟาดไม่ค่อยจะไปแล้วจากที่มันพุ่งไปไกลๆเนี่ยเราฟาดมันจะเริ่มหดไปเรื่อยๆแล้วจากที่เราจับอย่างเงี้ยนะคะก็จะหย่อนลงไปข้างล่างเยอะมากตอนนี้เหลือนิดเดียวคือฟาดไม่ไปแล้วสมมุติว่าฟาดไม่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็จะทำการคลายกลูเตนให้เขานะคะโดยการคลึง V เรียกว่า V shape นะคะก็ทำอย่างนี้เห็นไหมคะ นะคะดึงมาทำเหมือน V อะค่ะ ตัว V อะนะคะเนี่ยค่ะดึงมาเป็นรูปตัว V ขึ้นลงขึ้นลงเป็นรูปตัว V นะคะเพื่อการคลายกลูเตนเขานะคะ แล้วก็ทำให้ขนมปังเนียนด้วย ถ้าเรา ไม่สามารถกะเวลาได้ว่า เราควรจะคลึง V ในสักเท่าไหร่ดีเราก็จะนับหนึ่งถึงสามสิบหรือสี่สิบนะคะหนึ่งสองสามสี่นับไปเรื่อยๆค่ะสามสิบถึงสี่สิบ สังเกตดูว่าโดเขาจะนิ่มขึ้นนะคะพอโดนิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะกลับมาฟาดต่อแล้วค่ะคราวนี้ นะคะคลึง V shape นะคะเป็นรูปตัว V เห็นไหม คลึงไปเรื่อยๆค่ะ คลึงไปเรื่อยๆ พอเราได้สัมผัสแล้วเนี่ยเราจะรู้เองเลยค่ะว่าเขาจะนิ่มขึ้นกว่าตอนที่เราเริ่มคลึง V เมื่อกี้นะคะคลึงไปคลึงไปแล้วนี่กลูเตนก็คลายตัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฟาดต่อ โอเคจะเริ่มฟาดต่อนะคะวิธีการจับก็คือเหมือนเดิมค่ะ จับอย่างนี้นะคะ นะคะมือชี้ออกไปข้างนอกแล้วก็เริ่มฟาดต่อค่ะเหมือนเดิมฟาดไปเรื่อยๆนะคะ นะคะเราก็ฟาดไปเรื่อยๆเนี่ยพอฟาดไปเรื่อยๆอย่างที่บอกนะคะก็คือกลูเตนมันเริ่มทำงานหนักแล้ว นี่ทำงานเนื้อเนียนละเห็นละทำงานแล้วนะคะยีสต์ทำงานแล้วพอกลูเตนมันเริ่มทำงานหนักเนี่ยเราก็ นะคะมันไม่หย่อนละเห็นไหมจากที่มันหย่อนลงมาข้างล่างเยอะๆมันเหลือเท่านี้นะคะเราก็จะเริ่มทำการคลึงวีอีกครั้งนะคะเพื่อคลายกลูเตน คลึงเป็นรูปตัว V นะคะ เมื่อกี้นะคะเราตั้งไว้ที่หกนาทีใช่ไหม เราจะต่ออีกสองนาทีนะคะ เป็นแปดนาทีนะคะ จะไม่เกินนี้แล้วนะ แปดนาทีเท่านั้น โอเค เนี่ยค่ะ มันจะเริ่มนิ่มแล้ว โดจะเริ่มนิ่ม เวลาจับมันจะ นะคะ ห้อยลงไป คลายตัวกว่าเมื่อกี้ ตอนที่เราเริ่มก่อนจะเริ่มคลึงวีนะคะ เราก็จะทำการฟาดต่อ อันนี้ดูด้วยตาเปล่าก็สามารถเห็นแล้วค่ะว่าโดเขายีสต์เขาทำงานแล้ว ยิ่งเรานวดไปเนี่ยนะคะ มันก็จะ แน่นขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมเนี่ย แป๊บเดียวก็อย่างนี้ละ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ คลึงวีอีกสักรอบหนึ่งนะคะ คือเราไม่ฟิกนะคะ ว่าจะต้องคลึงวีกี่รอบฟาดกี่รอบ เอาที่เราสบายใจเลยค่ะ เอาตามที่เราถนัดนะคะ ต้องทำบ่อยๆนะคะ มันถึงจะ จับ แนวได้ว่าเออเราต้องนวดยังไง มันถึงจะเหมาะกับเรานวดแบบไหนแล้วเรา รู้สึกว่ามันพอดีกับเรานะคะ โอเค เดี๋ยวคลึงวีอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่ที่เราคลึงวีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาสุดท้ายแล้วค่ะ ฟาดเพื่อให้เขาเนียนนะคะ แล้วเราก็จะหยุดละได้ได้แล้วนะคะ ให้เขาเนียนๆ โอเคแล้วค่ะ นี่คือแปดนาทีนะคะ ครบเวลา อ่ะ เรามาดูนะคะ ตรงนี้ ก่อนอื่นสมมุติว่า อ่ะ เรานวดเสร็จละ เราก็จะทำการ ก่อนที่จะเอาไปพรูฟเลยนะคะ เราจะต้องทำให้เขาตึงๆหน้าสวยๆก่อนด้วยการทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ทำให้เขาหน้าตึงๆ ทำสักประมาณสี่รอบก็ได้ละ ห้ารอบอย่างเงี้ยนะคะ ตึงๆสวยๆ แล้วเราจะจุกที่ก้นเขาด้วยนะคะ ไม่จุกไม่ได้นะคะ ต้องจุก เพราะว่าการที่เราไม่จุกก้นเขาเนี่ย เวลายีสต์ทำงานเนี่ยนะคะ มันก็จะกระจัดกระจายไปเรื่อย ออกไปเรื่อยๆ ทางไหนไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเราจุกก้นเขาไว้เนี่ย มันเหมือนจะเป็นการสั่งให้ยีสต์หรือแก๊สที่ทำงานเนี่ยนะคะ บอกว่าเธอต้องดันขึ้นข้างบนเท่านั้น ไม่ทุกๆครั้งในการคลึงกลม ไม่ว่าจะเป็นกลมเล็กกลมใหญ่นะคะ เราต้องจุกที่ก้นเขาทุกครั้ง อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูนะคะ ดูด้วยตาเปล่า ว่าเนี่ยเขาเริ่มทำงานแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยปุ่มๆเนี่ย อันนี้คือยีสต์เริ่มทำงานแล้ว มาอาจถ้ามันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ นะ อันนี้คือโอเคละ เดี๋ยวเราจะเอาไปพรูฟนะคะ นะคะ วิธีการ เอาไปพรูฟ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ที่เราจุกก้นอะไรเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเทสว่าโดมันได้ที่หรือยัง เราก็เอามือนิ้วเราเนี่ยแหละค่ะ อย่าเปียกนะ ต้องแห้งๆ กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา อย่ากดแช่นะคะ กดลงไปอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าเนื้อโดเนี่ย เขาจะเด้งตามมือเราขึ้นมา อีกทีนะคะ นะคะเด้งตามมือเราขึ้นมาเราก็อยู่ในสภาพที่ปกติถ้าเกิดว่าเรากดลงไปแล้วมันบุ้มลงไปไม่เด้งตามมือเราขึ้นมานะคะก็แสดงว่ามันยังไม่ได้ที่เราต้องนวดเพิ่มนะคะเนี่ยค่ะจะเด้งตามมือเราขึ้นมา ต่อไปในการพลูฟนะคะขั้นตอนของการพลูฟสิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออ่างนะคะ จะเป็นพลาสติกเป็นเมลามีนก็ได้นะคะหลังจากที่เราจุกก้นแล้วเราจะใส่เขาเข้าไปค่ะ ใส่เขาเข้าไปตรงนี้แล้วเราจะแรปนะคะแรปให้ตึงๆต้องตึงด้วยนะคะทำไมถึงต้องตึงเวลาที่ ยีสต์เขาทำงานเนี่ยนะคะแก๊สปล่อยแก๊สออกมาทำงานเนี่ยมันก็จะดันขึ้นมาข้างบนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแรปตึงๆแล้วเนี่ย สมมติว่าเราพลูฟชั่วโมงนึงสักสามสิบนาทีเราไปดูเนี่ยนะคะเราก็จะรู้แล้วว่าเขาทำงานหรือไม่ทำงานถ้าเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะดันแรปขึ้นมาทำให้แรปเนี่ย ตึงปูดขึ้นมานะคะนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องแรปให้มันตึงๆ ตึงเลยจ้ะ นะคะ นี่คืออ่างใบที่หนึ่งที่เรามีนะคะใส่ลงไป ใบที่สองอันนี้บังคับนะคะต้องเป็นสแตนเลสเท่านั้นทำไมถึงต้องเป็นสแตนเลสเพราะว่าสแตนเลสเนี่ยนะคะมันสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิของน้ำได้คือเราไม่มีตู้พลุนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไอ้เนี่ยใส่ลงไปในน้ำอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นในขณะที่ยังพลูอยู่โดยจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะน้ำที่ใส่ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนหนึ่งเซนครึ่งไม่เกินสองเซนนะคะน้ำ ใช้น้ำอะไรน้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้องแบบไหนจุ่มลงไปแล้วไม่รู้สึกเย็นจุ่มลงไปแล้วไม่รู้สึกร้อนจุ่มลงไปแล้วรู้สึกว่าเขาพอดีไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะเราก็จะใส่ลงไป แต่ในกรณีที่อากาศหนาวนะคะคนที่อยู่ต่างประเทศ ที่หนาวมากๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยประเทศอะไรเงี้ยหนาวมากๆนะคะน้ำต้องร้อนนะคะ ร้อนนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณองอ่าสี่สิบถึงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้แต่ถ้าเราอยู่ประเทศไทยเมืองไทยเนี่ยในวันที่อากาศเย็นหรือบ้านเราอยู่บนดอยอย่างเงี้ยหรือวันที่ฝนตกติดต่อกันหลายๆวันแต่เราอยากทานขนมปังก็เช่นกันนะคะน้ำควรจะอยู่ที่ประมาณอุณหภูมิสามสิบแปดถึงสี่สิบสององศานะคะสี่สิบสามองศาอย่างนี้ได้อยู่นะคะเพื่อให้มันอุ่นนะคะถ้าน้ำเย็นมันก็จะไม่ทำงานเนาะอยู่ที่สภาพอากาศเราต้องดูนะคะ การพลูฟขนมปังเนี่ยนะคะทำขนมปังนวดมือเนี่ยเราจะพลูฟด้วยกันสามรอบรอบแรกคือขั้นตอนนี้ค่ะจะพลูฟอยู่ที่ประมาณห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่ที่สภาพอากาศนะคะถ้าร้อนมากๆเนี่ยห้าสิบนาทีก็ขึ้นแล้วค่ะ โอเคเราก็จะใส่ลงไปในนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราอาจจะใช้แรปเนี่ยนะคะ แรปอีกชั้นหนึ่งให้มันคุมรอบสองนี่ไม่ต้องแน่นก็ได้นะคะคุมไว้เฉยๆให้เนี่ยค่ะน้ำ เขารักษาอุณหภูมิของเขาอยู่ในนี้เพื่อความชุ่มชื้นนะคะแต่ขั้นตอนนี้นะคะที่บ้านจะไม่ใช้แรปแหละ จะใช้เป็นหมวกอาบน้ำเพราะมาเอากลับมาใช้ใหม่ได้อีกหมวกอาบน้ำก็จะเป็นเกรดที่ ตามโรงแรมนะคะไม่ใช่หมวกที่หนาๆนะอันนั้นหนาๆนั้นใช้ไม่ได้นะที่เป็นลายการ์ตูนลายหัวใจลายอะไรนั้นใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหนาเกินไปเดี๋ยวมันจะ overproof ค่ะใช้ที่เราไปพักโรงแรมแล้วเขาแจกให้นะเนี่ยนะคะถ้าใครไม่มีก็แรปค่ะ แต่ที่บ้านจะทำขนมปังบ่อยก็จะใช้อย่างนี้ เพราะว่ามันเอากลับมาใช้ได้อีก นะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไว้อย่างนี้ อุณหภูมิห้องนะ อุณหภูมิห้อง ห้าสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมง รอบแรกเราจะเอา ห้าสิบ นาทีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้อากาศโอเคไม่ได้ร้อนมาก อยู่ได้ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค เราจะไปพูฟเขา แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ขนมปังที่เราพลูฟไปแล้ว หนึ่งชั่วโมงค่ะ มันจะต้องขึ้นมาประมาณนะคะ หนึ่งเท่าถึงหนึ่งเท่าครึ่งของปริมาณโด ไซส์ของโดที่เราเอาไปพุเมื่อกี้ มันจะนิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะต้องขึ้นมาประมาณหนึ่งเท่าถึงหนึ่งเท่าครึ่งเนาะ ออกมาจะเช็ดน้ำที่ก้นหม้อก่อน อืม เนาะ คราวนี้ อันนี้เราจะไม่เอาละ สแตนเลสเนี่ย เลิกไปทางโน้นก่อน นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เราก็จะเปิดแรป แรปก็ไม่เอาแล้วนะคะ เราก็จะใช้แป้งเนี่ยนะคะ แป้งขนมปังที่เราใช้นี่แหละ เอามา test นะคะ เขาเรียกว่า finger test วิธีการ finger test นะคะ ก็เอาชุบที่นิ้วมือเรานี่แหละ แล้วก็จิ้มลงไป ประมาณครึ่งหนึ่งของ โดเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปเลย แล้วก็ดึงออก เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าโดที่ยังพลูฟไม่ได้ที่นะคะ นวดไม่ได้ที่ พลูฟไม่ได้ที่เนี่ย เขาจะขยับมาชิดกันเลย ชิดกันเลย รูหายนะคะ หรือเหลือนิดเดียว แต่ถ้าโดที่นวดได้ที่แล้ว พลูฟได้ที่แล้วนะคะ รูเขาจะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ จิ้มเข้าไปก็อยู่คืออยู่อย่างนั้นเลย อ่า โอเค อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการชกนะคะ เป็นการไล่เอาแก๊สที่อยู่ข้างในออกไปนะคะ เราก็ลองนึกภาพดูว่าข้างในเนี่ยมันจะมีแก๊สอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะชกเขาเบาๆ สามที ให้แก๊สออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าชกแรงนะคะ อย่าให้แก๊สออกหมด ให้ออกไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่รอบต่อไปที่เราทำการขึ้นรูปเนี่ยนะคะ แก๊สที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยให้ยีสต์ทำงาน กลูเตนทำงาน ขึ้นอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราชกออกไปหมดแล้ว ข้างในไม่เหลืออะไรแล้ว มันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ อันนี้คือต้องระวัง เอาเริ่มนะคะ ชกนะคะ หนึ่ง เห็นไหมคะ ออกไปแล้ว สอง เห็นไหมคะ ชกเข้าไป ชุบ สาม เนี่ยค่ะ ก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เห็นไหม เราไม่เอาออกหมดนะคะ คราวนี้เราก็จะออกมาจากโถ มาจากโถนะคะ แล้วเราจะชั่ง วันนี้นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราเอาขนมปังนะคะ ออกมาจากอ่างและพรูฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะใช้แป้งขนมปังนี่แหละค่ะ ทากับ ไม้คลึงนิดหน่อย เราจะคลึงให้เขาเป็นวงกลมนะคะ อยู่ที่ประมาณแปดนิ้วค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ แปดถึงเก้าก็ได้นะคะ แปดถึงเก้านิ้ว โอเคเก้านิ้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ตัดพิซซ่าตัดไปเลยให้ขาดนะคะ แบ่งครึ่งให้ตรงๆ ตัดไปเลยค่ะ ให้ขาดเลยนะคะ อืม คราวนี้นะคะ แบ่งสาม พยายามแบ่งให้ตรง <laughs> อันนี้ก็แบ่งไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่หรอกค่ะ สามนะคะ ตัดให้ขาดเลยนะคะ กดลงไปเลย เราจะได้ทั้งหมดหกชิ้นเห็นไหมคะ หนึ่งชิ้นเนี่ย เดี๋ยวมันกลับไปติดกันอีกแล้ว หนึ่งชิ้นเนี่ยนะคะ เราก็จะทำสามตัดเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แต่ตัดแบ่งสามละ เอาเนี้ยอืม สามนะคะ ทั้งหมดเราจะได้สิบแปดค่ะ สิบแปดชิ้นนะคะ สิบแปดชิ้นเล็ก ไม่ต้องเท่ากันมากก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ชั่งค่ะ มันจะ ไม่เป๊ะเท่ากันทุกอันอย่างนี้ เอานี้ก่อนอืม หลังจากที่ได้แล้วนะคะ เราจะใช้ไส้กรอกนะคะ วันนี้ใช้มินิค็อกเทลเล็กๆนะคะ จริงๆมินิค็อกเทลเนี่ยนะคะ พวกไส้กรอกเนี่ยเวลาเอามาใช้อะจะต้องไม่ผ่านความร้อนนะคะ ยังไม่ต้องอุ่น คือซื้อมาปุ๊บเทออกจากซองใช้กระดาษ อ่า kitchen paper เนี่ยนะคะ ซับให้น้ำที่ข้างในเขาออกให้หมดเนาะ แต่วันนี้สั่ง เซเว่น Delivery มาแล้วทีนี้ลืมบอกน้องเขาว่าไม่อุ่น เขาอุ่นมาให้นิดหน่อยแล้ว เอาจริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะโดนความร้อนนะคะ มาแบบสดๆอย่างนั้นเลย นี่เราจะมาเริ่มกันนะคะ วางตรงนี้นะเห็นไหม
เวลาม้วนเนี่ยเราหยิบมาเห็นไหมคะ ด้านนี้มันจะสวย ด้านที่หันหน้าเข้าหาเรามันจะสวย ด้านล่างมันจะไม่สวยเห็นไหมคะ เวลาหยิบออกมาแล้วเนี่ยเราต้องพลิกด้านล่างขึ้นมานะคะ ทุกครั้งต้องพลิกด้านล่างขึ้นมา วางไส้กรอกนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้มันเป็นทรงเหมือนครัวซองเลยค่ะ นี่ถึงตรงนี้ปุ๊บประมาณหนึ่งเซนกว่าๆแล้วก็ ให้เขาติดตรงนี้นะคะ นิดนึง มันจะได้ make sure เวลาที่เราเอาไปอบเนี่ยโดนความร้อนเขาจะไม่ได้เด้งเขาจะไม่เด้งขึ้นมา จากนั้นก็หันกลับมา เอาส่วนที่รอยต่อเนี่ยนะคะ ไว้ข้างล่าง นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันนึงนะ เห็นไหมคะ อย่าลืมพลิกนะคะ พลิกเอาข้างล่างขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะไม่สวยเห็นไหม เราก็วางนะคะ แล้วก็ม้วน เห็นไหมคะ ม้วน ดึงมา บีบนิดนึง ก็เอาตรงที่รอยต่อไว้ข้างล่าง เห็นไหมคะ อ่า อีกอันนึง
ค่ะหลังจากเราทำครบแล้วนะคะ เรามาดูเขาจะลักษณะหน้าตา เป็นอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คือรอยต่อเห็นไหมคะ ที่เราม้วนเขา จุดที่เราสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เราก็เอาเวลาจะเอา วางในถาดนะคะ ต้องเอาตรงเนี้ยอยู่ข้างล่าง ไม่งั้นเดี๋ยวโดนความร้อนแล้วมันจะเด้งขึ้นมา เราก็เอามาเรียงในถาดเลยค่ะ เรียงไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ผ้าผืนแรกจะเป็นผ้าแห้งค่ะ ผืนที่สองเป็นผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ สำหรับสูตรนี้พรูฟอีกครั้งเดียวนะคะ คือ สามสิบ นาที อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทาไข่ก่อนอบ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปพรูฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทาไข่กันค่ะ สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือ อบไป สิบสอง นาทีนะคะ สีเป็นอย่างนี้ สวยมาก เดี๋ยวเราจะ อันนั้นเขาก่อน เราจะเอามาพักบนตะแกรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก้นแฉะนะ ต้องเอามาพักบนตะแกรง มาดูนี่ค่ะ ชู ก้นก็สวยค่ะนี่ ก้นสวย ว้าว ยังหนู ลองทำกันดูนะคะ อันนี้ง่ายมาก เป็นสูตรที่ทำง่ายมาก อร่อยด้วยค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ